ส้มตำมังมาอีกแล้วค่ะทุกคน รอบนี้มีมะระ มะระยักษ์ด้วย กินด้วย มะเขือ กินกับไข่ต้ม แซ่บหลาย แซ่บหลาย มาทุกคน วันนี้อยากกินส้มตำ ตำส้มตำกันอีกแล้ววันนี้ ส้มตำมังสวิรัติของเรา มา ลุย โขลกพริกกระเทียมนะคะ ให้ละเอียดเลย ใส่น้ำตาลลงไปตามชอบเลย น้ำตาลมะพร้าวเรานะคะ แล้วก็เครื่องปรุงของเรานะคะ เกลือ เกลือชมพู ใส่ลงไป โขลกให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ ไม่ใช่ น้ำตาลให้เขาละเอียด <laughs> โขลกให้น้ำตาลละลายได้ก็ดีสิเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคน บีบบักนาวลงไป เพราะเรามีถั่วอยู่นะ รู้สึกว่าฝักหนึ่งเก็บมา <laughs> ได้แค่ฝักเดียว ปลูกไปก็ได้เยอะเหลือเกิน ได้กินทีละฝักสองฝักนะคะทุกคน มันไม่เยอะ ออกไม่เยอะ มันบ่งาม สรุปว่ามันบ่งามนะคะ ถั่วของเรานิดนึง <laughs> ฝักน้อยๆนะคะ ใส่ลงไปด้วย มะเขือเทศ เพิ่มความกลมกล่อมนะทุกคน สีสันด้วย บี้เขาให้ความเปรี้ยวเขาออกมา เราก็จะเติมน้ำต้มสุกนะคะ ปล่อยไว้ให้เย็นนะคะ ป๊าด สมาหลายแถวนี้น้ำ <laughs> คือสิเป็นตาแซ่บแท้เนาะบัดนี้ ไม่อร่อยก็ชิมแล้วก็ปรุงรสชาติใหม่ได้นะคะทุกคน ตามชอบเลย ประมาณนี้ โคเล่โคเล่เข้ากันนะคะเด้อ แล้วเราก็เส้นเราพร้อมแล้ว สับไว้แล้วนะคะทุกคน นี่เราก็จะมาเทใส่นี่เลย ครกใหญ่ของเรา ครกกะละมังของเรานะคะทุกคน อ้าว โคเล่นะคะ โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน หอมบักนาวแฮง ว้าว แล้วแล้วแค่นี้แหละ ตำง่ายๆ ตำง่ายๆ นะคะทุกคน ตัก อุ้ย มะนาว <laughs> ไม่ได้เก็บมะนาว ใส่เลย เสิร์ฟเลยนะคะทุกคน ผักพร้อมแล้ว เหลือส้มตำนะคะ นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวโรยถั่วไปหน่อย ทุกคน เรียบร้อย ส้มตำมังสวิรัติ อุ้ย เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน กินกับไข่ต้มเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า ขอบคุณที่ตามรับชม ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ phen khemmarat บ๊ายบาย